มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้เวลา ช่วงสายๆมานิดหน่อยนะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนนะครับ ดูจะมีเมฆหมอกนะครับ บนภูเขาเห็นไหมครับนั่นเดี๋ยวจะ นี่สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศนะครับ นะเห็นไหมครับ ไม่เห็นทิวเขาเลยนะครับ ปกติจะเป็นทิวเขานะครับนะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ ตอนนี้เราใกล้จะเทียงถึงเทียง นาน้อยลุงซีแล้วนะครับนะ เราก็จะเดินมาอย่างที่แห่งหนึ่งนะครับ อืม ว้าว มาดูครับมาดู มาดูมาดู หลังจากที่ไทยแล้วก็ไทยอีกไทยแล้วก็ไทยอีกน้ำท่วมแล้วก็ท่วมอีกนะครับ โอ้เพิ่นทำร่องคูคันรอบแล้วนะครับนี่ ก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเป็นร่องนะครับ นี่ นี่ นี่คือแป้งนะครับ แปลงมะเขือเทศลุงปานนะครับ เริ่มลงมือปลูกแล้วนะครับ นี่ยอดมัน ตัว เบี้ยมันเนี่ยครับ สวยงามสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวจะไปถามว่า จากที่ เพาะเมล็ดนะครับ จนถึงมื้อนี้ อายุเท่าไหร่นะครับ ถึงได้มียอดยาวขนาดนี้นะครับ โอ้มี
ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ
ป้าที่โทปูดปีดปูดปาด ป้า อีลุงป่านของเฮานี่เองบรรยากาศแบบนี้มันเสียงานได้อยู่บ่มื้อนี้
เอ้ยไปต้องเห็นหลังคาก่อนเลยกลัวหมดเลย เอาจังที่เห็นงาน
อืม เฮ็ดหลังคาคือวงหมอลำซิ่งนี่บ่ครับ
ครับ
อ๋อมีฮอนไม้ลูกชิ้นเป็นหยังดอกมันนี่
ครับเตรียมไว้ครับ
หึ
เตรียมไว้ไว้เลยยามนี้
เอาไม้ลูกชิ้นไว้เนี่ยนี่โอ้ค้ำบ่ครับลุง
ครับ
อืม โอ้ยอดมันคือยาวแท้อายุจักมือนี่ครับยอดอันนี้นะ
ได้สาวห้ามือสาวหกมือวันนี้
เบี้ยนี่ สาวหกมือ
ครับแต่ว่ามันยาวไวผมว่า
เออ
เก้าเป็นเดือนบ่ได้ยาวป่านนี้
อ๋อใส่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 เบิ่งเนาะ คือเอาไม้ลูกซิมเสียบแบบนี้ครับ
มันเอ็นครับ
อ๋อ
มันเอ็นมัน บ่ตั้ง ให้ตั้ง
คัดคัดให้มันตั้งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวยอดมันสิ
ครับฝนตกมามันสิถึก ที่ดินพงใส่แล้วมันสิ
นี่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 ครับ นี่นี่ครับวิธีการนะครับ
ตกมันเอ็นเลย
วิธีการนะครับปลูก
ที่เอาไม้คัด
ปลูกปลูกหยังก็คือกันหมดเนาะ
ครับ
โอ้ค้ำไว้แบบนี้
งามเลย ครับให้มันตรง
โอ้ยผมเราเห็นเจ้าเราไม่นึกว่า
ครับ
เพิ่นสิส่งยายสั้นไปขายลูกชิ้นบ่ บ่แม่นเนาะนี่เนาะ
ครับไว้มาเสียบอันนี้แหละครับ
อืม แล้วร่องร่องอันนี้เป็นร่องน้ำเนาะ
ครับร่องน้ำยัง
ร่องน้ำตัวนี้
ลงอีกอยู่
แล้วก็ร่องตัวนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะ
ครับร่องน้ำอ้อมเลยครับ
อืมเวลาเรา มันสิหดน้ำนี่ก็คือปล่อยมาในร่องนี้เนาะ
ครับปล่อยมาในร่องนี้
แล้วก็ตัดร่องนี้ก็ให้ปล่อยเข้าร่องนี้
ปล่อยเข้าปล่อยเข้าปล่อยเข้าเลยครับ
อืม แล้วตัวนี้เป็นร่องอ๋อเป็นร่องน้ำ
ครับร่องน้ำร่องฝุ่นร่อง
เวลาใส่ปุ๋ยมันบ่
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยมันเข้าไปตามร่องชุดเลย
โอ้
กบกบกบ
อืม
เป็นร่องคือเก่า
อืมอืมอืม ถ้าฝนตกก็ปล่อยมันไหลล่วงลง
ครับไหลล่วงลงห้วยอย่างเดียว
โอ้พาผมไปเบิ่งห้วยนี่นะนะผมยังไม่ได้เห็นจักเทื่อ โอ้ปลูกปลูกจังมือแล้วครับนี่
จะปลูกแรงวานนี่ครับ
แมลงวานนี่จะโมงมานี่ครับ
ปลูก ห้าโมงแล้วมาปลูกวานนี่
อืมมาปลูกผู้เดียวบ่หรือ
ปลูกคนงาน สามคนครับ
อ๋อ
เลิกจากเฮือน คุณนาย
เลิกจาก
มาที่เลยครับ
โอ้ครับ
เอาโอให้เขาโอต่อเลย
อืมอืมอืม
ยังอีกมือแรงอีกครับ มือแรง
ปลูกแมลงอีกเนาะ
นี่ก็เปลี่ยนห้องน้ำเตรียมไว้แล้วเช้านี้แต่เช้า
นี่ครับ
เพื่อให้น้ำไหลสะดวก
อืม โอ้ มันเป็นห้วยยังคักตัวนี่
ครับ น้ำมามันก็ไหลมาตามห้องมัน ให้มันลงห้วยเลยครับ
ให้มันลงห้วยเลยเนาะให้มันลดลงห้วยเลยเนาะ อืมโอ้นี่นี่
ค้าง
ห้วยข้างเลยเนาะ แสดงว่า ปลูกมานี่บ่ต้องขุด บ่ต้องเงินหาแหล่งน้ำตัวนี่เอาในนี้เลย
ครับ เตรียมเครื่องเตรียมหยังไว้เพื่อมันไปแล้ว
อืม
เครื่องดูดเครื่องหยัง เบิดน้ำเคลื่อนก็อาศัยนั่นนี่
อ๋อครับ
เบิดน้ำนั่นนี่ก็อาศัยสร้างซักไว้แล้วโหโหพระคุณครับต่อท่อมาเลยครับ ดูดมาได้เบิดเครื่อง
อืมวางแผนไว้ง่ายไปหมดเลยเนาะ
เคลื่อนมา ดูดเคลื่อนแต่พุ่นมาก็ได้ครับเคลื่อนไปยาง มาตามคลองมันเลย
ปล่อยมาตามคลองให้มันมาพี่เลยเนาะ อ๋อลุงปานก็สิมาเตรียม ร่องน้ำร่องหยังยามฝนตกเนาะลุงปานเนาะ
ครับยายฝนตก มาขุดห้องน้ำ
แต่รู้สึกว่าตกมันก็สิลงง่ายอยู่ดอกเพราะว่าดินมันซุยเนาะ
ครับ ครับ ย่างท่วมกัด
อืม
บ่กายคืน แล้วก็แห้ง
โอ้ หญ้าหยังอันนี้ลุงปานคืองามแท้
แถวนี้ บ่ต้องห่วงครับหญ้างัวกินคักๆเลยครับ
อืมของเป็นหญ้า
โลซีครับ
เป็นหญ้าเจ้าบ่
หญ้าของ นั่นอ้ายของดินของเขา
อืม
ให้
นึกว่าหญ้าเจ้า ลูซี่
สอง
ป้าซื้อเป็นตา
ตัวนึง ตัวนึง
ซื้อเป็นตาหักตาหักแท้ลูซี่
อืมโลซี่แหละชื่อมันกัน
นี่ก็คือแปลง มะเขือเทศนะครับของลุงปานนะครับ ทุ่มทุนขนาดงานนี้ มาเดี๋ยวอัปเดตให้ดูตลอดตลอดนะครับ
ครับอีกสัก ปิดนึงแค่พุ่นแค่ปุ๋ยแล้วมันก็
จวดเลยเป็นบ่ปอนี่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 
ครับ
นึกว่าไม่จ้ามลูกสิ้นที่ไหนได้
เตรียมมาแล้ว
อืม
ฟ้าฝนบ่ ผิดมันพิลึกกัน ที่ในการนี้ดอก
เนาะ
ครับ
ช่วงเช้าช่วง ช่วงเย็นๆนะครับส่วนมากก็จะปลูกตอนเย็นๆเนาะลุงปานเนาะ
ต้องปลูกตอนแรงครับมันที่บ่หยุกบ่
อัน
หยังเลยอัน
ดินมันมันความเย็นของดินนำเนาะ
เบี้ยน้อยเฮา ครับ อากาศมันที่
ก็ส่วนมากเขาปลูกกลางคืนนะส่วนมาก
ครับ ก็
ให้มันเย
นอ็น
นกลางคืนเขาจะมาปลูก
ปลูกได้ทำได้ก็ปลูกไปเรื่อยๆ ก็แม่น อากาศนั้นนี่เบิดมือก็ปลูกได้กลางวินกันครับเรียบเกลือเฮาสิปลูก
หืม คำเพื่อ คำมันเย็นเนาะ
ครับอากาศมันเย็นอยู่
อันเพิ่นใจฮ้อนแล้วอัน แดดฮ้อนๆแล้วข้ากันยังพากันปลูกเถอะ
โอ้ยเรียบร้อยหมดเลย
มันมันเขาว่ามันน็อกเขาว่า
ครับนกมันนกแดดถ้ามันยุบลงแล้วหายากที่พื้นแดดเพื่อนเลยฮะ
น็อกแดด น็อกแดดนี่ถามว่าปลูกปลูกปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่ว่า มันจะเจริญเติบโตช้านะครับ
ยากที่พื้น
ปลูกพืชทุกอย่าง
คนบ่คืนอื่นเรียบเขือ
อ้าวเกษตรกรใหญ่มาแล้วพวกพวก นู่นนี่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 เพิ่นนั่นนั่นนั่น ไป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 ตามลุงปานไปตามลุงปานเร็วๆเอ้ยผู้ผู้ ผู้ไปตามลุงปานเร็วๆ
ลงมาหาหนู
อ้าว
ได้ยินเสียงพูดทดพี่เลย
ก็นะครับมาอัปเดตนะครับลุงปานนะครับสวนลุงปาน สวนปลูกมะเขือเทศนะครับซึ่งก็ หลังจากว่างงานก็ลุงปานก็จะมา หาเวลามาทำนะครับมาดูแลนะครับ ก็ F อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่า วิธีการการปลูกนะครับตั้งแต่ลงเม็ดนะครับ จนนี่นะครับ ลงเบี้ยแล้วนะครับ นู่นแหละจนถึงเก็บเกี่ยวนู่นแหละครับ จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับจะได้มีความรู้นะครับ คือวิธีการของลุงปานนี่แกใช้ อ่า ประสบการณ์ไม่ใช่ว่าเพิ่งปลูกนะครับ ดูการจัดการนะครับ ทุกๆอย่างก็ ประสบการณ์ก็หลายสิบปีเหมือนกันนะครับ แต่ จะอัปเดตทีละช่วงช่วงช่วงให้ เอฟ ซี ได้ดู นะครับ จะได้นำไป ทำดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ